น้ำยาล้างจาน น้ำยาทำความสะอาด
呃，洗洁精、洗碗精、
เครื่องปั่น
搅拌机、搅拌器，
กระทะ
呃，苹果、平底锅、
หม้อ
锅，
เขียง
呃，菜板、
มีด
刀、
ตะหลิว
锅铲、
ผ้าคีริ้ว
抹布、
ซิงค์ล้างจาน
水勺、洗涤勺、
เอ่อ เตาแก๊ส
煤气炉、煤气灶、
ทัพพีกระบวย
ทัพพีกระบวย เอ่อ标志产品勺ครับ
ถุงมือกันร้อน
เอ่อ隔热手套、
เตาไมโครเวฟ
微波炉、
เตาอบ
烤箱、
หม้อหุงข้าว
เอ่อ电饭锅、
เครื่องปิ้งขนมปัง
เอ่อเครื่องปิ้งขนมปัง 烤面包机、
กาน้ำ
水壶、
กระติกน้ำร้อนไฟฟ้า
电水壶、
เอ่อ ตู้กับข้าว แคบิเนต
橱柜、
ตู้เย็น
เอ่อตู้เย็น冰箱、
ถังขยะ
垃圾桶、
ถาด
托盘、
ฟองน้ำล้างจาน
洗碗海绵、
ที่ขัดหม้อ
菜瓜布、
สากครก
呃盐水盐波、
ผ้ากันเปื้อน
围裙、
กระดาษทิชชู่
纸巾、
เกลือ
盐、
น้ำตาล
糖、
พริกไทยป่น
胡椒粉、
พริกป่น
辣椒粉、
น้ำปลา
鱼露、
ผงชูรส
味精、
น้ำส้มสายชู
醋、
น้ำมัน
油、
ซอสพริก
辣椒酱、
ซอสมะเขือเทศ
番茄酱、
ซีอิ๊วขาว
酱油、
ซีอิ๊วดำ
黑酱油、
กะปิ
虾酱、
วาซาบิ
芥末、
น้ำผึ้ง
蜂蜜、
แยม
果酱、
น้ำมันหอย
呃，蚝油、
เหาโหยว เหาโหยวน้ำมันงา
蚝油、芝麻油、
เต้าเจี้ยว
豆酱、
เนย
黄油、
มายองเนส
美乃滋、
น้ำสลัด
沙拉酱。